และด้านหลังนี้นะคะ เขาก็กำลังทำ VTR กันอยู่นะคะ มีอะไรนั้นไปดูกัน
และวันนี้รายการที่นี่มีอะไร จะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำ VTR
Walk Run Bike Night Fighting Stroke
โดยวันนี้มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ท่านรองปลัดของเรา
และท่านอื่นอีกมากมายมาร่วมในการถ่ายทำ
ก็
VTR ครั้งนี้ด้วย
วันนี้นะคะ ลุงก็จะขอเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่ และนักวิ่งทุกท่านนะคะ มาเดินวิ่งงาน แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรตินะคะ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ โดยวันที่ 29 ตุลาคม 2566 จะมีการวิ่งที่ตรงนี้เลยค่ะ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติที่แห่งนี้เลยค่ะ
มาวิ่งด้วยกันนะครับ